ว้าวว้าว ว้าว โอ้โห มาได้ยังไงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชอบมาพากลครับ ผมฟิลิปไพบุญพันธ์ครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ รายการชอบมาพากลในตอนนี้นะครับ จะนำเสนอเกี่ยวกับ การต้านธรรมชาตินะครับ ผลของการแสดงของมายากลนะครับ ที่เราได้ดูบนเวทีที่เห็นนักมายากลแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสกของมานะครับ ของหายไปนะครับ ของย้ายที่นะครับ สลับไปมาครับ ของเปลี่ยนรูปนะครับ การทะลุทะลวง การสะเดาะนะครับ สิ่งต่างเหล่านี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ การเรียนมายากล การสอนมายากลนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดทุก ๆ ตอนนะครับ แฟนๆชื่นชอบมากนะครับ วันนี้ เราไปดูว่าการต้านธรรมชาติมันเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ในบทนี้นะครับ เรายังคงอยู่ในผลของการแสดงมายากล และสิ่งที่สำคัญนะครับ ในวันนี้ตอนนี้เวลานี้ขณะนี้ การต้านธรรมชาติเป็น ของการแสดงในรูปแบบของการต้านธรรมชาตินะครับ การเคลื่อนไหววัตถุนะครับ หรือว่าการหักงอวัตถุ หรือการลอยตัวนะครับ เหล่านี้คือผลของการแสดงในรูปแบบการต้านธรรมชาตินะครับ รูปแบบของการต้านธรรมชาตินะครับ ไม่เพียงแต่จะทำให้วัตถุเคลื่อนไหวได้ วัตถุหักงอได้นะครับ การแทงลิ้นลุยไฟนะครับ เราก็จัดอยู่ในประเภทของการต้านธรรมชาตินะครับ เคยเห็น อยู่เฉยๆแล้วก็ลอยขึ้นไปไหมครับ ชุดนี้นะครับนักมายากลต่างประเทศนะครับ มักนิยมเล่นกันมากเลยนะครับ การแสดงชุดนี้ปีเตอร์มาเว่นะครับคงจำกันได้นะครับ ในตอนที่แล้วเราก็ได้ดูการแสดงของเขา วันนี้ปีเตอร์มาเว่จะเหาะเหินเดินอากาศบนสระน้ำที่เต็มไปด้วยปลาโลมาแสนรู้นะครับ คนกับปลาโลมานะครับปลาโลมาว่ายน้ำแต่คนเหาะ ผสมผสานกันได้อย่างน่าดูทีเดียวครับ ไปดูการต้านธรรมชาติของปีเตอร์มาเว่
今背びれに捕まって一緒に泳いでいます。うわー、ピーターがイルカと楽しそうに泳いでいますよ。さあ、今ピーターがゆっくりとプールの浅いところに戻ってきました。さあ、次は何をするんでしょうかね。
Sorry, sorry.
あ、餌が 空っぽのようですね。バケツを確 認してます。
Nothing in my... What a pity.
あ、中は空 のよ うですね。
I think I have to do some magic. One moment. Where are you, Sue?
あ、
Show you some magic.
今スーを探しているようです。
Here I come.
あ、ス ーがやってきました。
One moment. One moment. One moment. Moment. Now watch. And
わあ、すごいす
look at this, how nice.
ご い。餌が現れました。さあ、これを。
Okay. Thank you.
あ、スーが泣いてますね。嬉しそうですね。さあ、そしてまた握手。
It was great. Bye. See you.
そしてピーターは手にした輪を体にくぐらせてプールの中央へ。ここからピーターとイルカたちの奇跡の共演の第2部がスタートします。
飛びますか。ええ。
水中へと潜ったピーターは輪をくぐって一気に空中へ。イルカたちとのコラボレーションはクライマックスを迎えます。
さあ今ピーターが仰向けになってそのまま水平に空中を移動しています。さあそして空中で宙返りです。そして今度はスピンジャンプです。さあピーターがまた合図を出したようですね。うわー、見事なフロントフリップ。うわー、また大きなジャンプです。すごいですね。ピーターと一緒にイルカが楽しそうにジャンプしてますね。うわー、華麗です。うわー、大きなフロントフリップです。
การต้านธรรมชาติผลของการแสดงมายากลในรูปแบบนี้ เรายังรวมไปถึงกลพลังจิตด้วยนะครับกลพลังจิตก็คือการแสดงในรูปแบบของประสาทสัมผัสมีหลายรูปแบบเช่นพลังจิตตาทิพย์โทรจิตพลังจิตการเคลื่อนไหววัตถุและตอนนี้ไปดูพลังจิตการเคลื่อนไหววัตถุกันครับ นี่คือในรูปแบบของกลพลังจิตในการเคลื่อนไหววัตถุครับ กลพลังจิตเพิ่งจะเริ่มบูมในประเทศไทยเมื่อปี 2550 นี่เองนะครับ โดยที่ผมเป็นคนนำมาแสดงนะครับในเมืองไทยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่ในรูปแบบที่นักมายากลไทยไม่นิยมเล่นกันนะครับ เพราะกลในแนวนี้ ต้องอาศัยทักษะทั้งการพูดศิลปะการโน้มน้าวจิตวิทยา ทั้งนั้นเลยนะครับ โทรจิตก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในผลของการแสดงมายากลเกี่ยวกับการต้านธรรมชาติ ผมยังคงจำได้ว่าวันนั้นผมบอกรายการชิงร้อยชิงล้าน แขกรับเชิญของผมก็คือคุณลูกหมีสาวสวยสุดเซ็กซี่นะครับซึ่งยืนอยู่ข้างๆผมแบบนี้ ผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมมีภาพดาราอยู่10 ภาพ ให้คุณลูกหมีเลือก แต่ผม ปิดตาสกอตเทปพันไว้ก่อนแล้วก็ผ้าคลุมหัวเต็มไปหมดเลย ไม่มอง คุณลูกหมีเลือกไปแล้ว10 ภาพ ผมก็ไม่รู้ว่าแกจะเลือกคนไหนหลังหน้าหลังนะครับ ในภาพนั้นก็จะมีคุณกบสุวรรณันท์นะครับ แล้วก็จะมีหลายๆคนทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ หลายๆคนแล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ แต่ผลท้ายสุดนะครับ ที่ผม สามารถไล่ลำดับได้ว่า คนที่คุณลูกหมีเลือกนั้นมีใครบ้างเรียงลำดับมาปั๊บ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  โทรจิตแบบนี้ไปดูกันนะครับว่า มันน่าดูจริงๆ
โอ
นะครับ
้
โอ้โหดังๆทั้งนั้น
นางเอกทั้งสิ้น
นะครับท่านก็รู้นะครับผมวางไว้
ครับ
ไม่ให้คุณเห็นด้วย เล่นให้มันยากขึ้น
ครับ
ถ้าคุณเห็นคุณเลือกนี่ผมอ่านจิตใจคุณได้เลยแต่ให้ยากคุณไม่รู้ว่าคุณจะหยิบอะไร ฝั่งนี้ก็มีอีก5ภาพ นะครับ
แบบเดียวกันนะ
นะครับ คว่ำไว้เหมือนกัน ใครก็ได้เลือกไป5ภาพ แล้วผมก็จะถามว่าคุณเลือกอะไร ผมจะปิดตาซะก่อนถือ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้
โอ้โห มีเสียงด้วย
ปิดตาซะก่อน ถือ
ครับ
ใช่เหมือนคนใช้เนาะ
ปิดตาผมหน่อยน้ำมันน้ำโท่งนั่นเอง
ครับผมน้าโท่งด้วย
ครับ
เดี๋ยวนะ
จะมองเห็นไหม
เท่าไหร่ครับ
อะไร
กี่นิ้วเนี่ยเท่าไหร่
นิ้วเดียว
เรียนหนังสือมาเนี่ย
ไม่ ผมพิสูจน์แล้วว่าผมไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ในตอนนี้นะครับ
ครับ
ในนี้ผมมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ
ครับ
ผมอยากให้
ใครก็ได้
เอาคุณลูกหมีดีกว่านะครับ
โอ้โหมีเลือก
คุณลูกหมีมายืนตรงหน้านะครับ ภาพนะครับผมใช้คุณลูกหมีนะครับหยิบภาพแรกจะหยิบซ้ายหรือขวาก็ได้หยิบแล้ววางไว้บนโต๊ะนะครับพร้อมไหมยังครับ
พร้อมค่ะ
นะครับเชิญหยิบเลยนะครับ หยิบซ้ายหรือขวาอิสระตามใจเลือก
แล้วก็คว่ำไว้นะฮะ
แล้วก็คว่ำเอาไว้
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใบต่อไป
ภาพที่สองจะหยิบซ้ายอีกก็ได้ขวาอีกก็ได้ตามถนัด
แล้ววางทับกันหรือเปล่าครับ
หยิบตรงไหนก็ได้
ครับแล้วก็นะครับแล้วก็วางทับไปเลยวางทับ
วางคนละฝั่งนะ วาง
อ๋อวางซ้อน
ที่เลือกเลย
ทับไปเลยเป็นที่เดียวกัน
ไปเลยนะฮะ
ครับครับที่เดียวกัน
เลยนะ
ซ้อนไปเลย
เลย
โอเคครับ
นะ
ภาพที่สามทำไปจนถึงครบ5ภาพ
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้5ภาพ
ครับ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
อิสระในการเลือกนะครับ
ค่ะ
ตามสบายเลยครับผมมองไม่เห็นด้วยนะครับตอนนี้
อีกภาพหนึ่งครับ
คุณลูกหมีไม่รู้ใช่ไหมครับว่าคุณเลือกภาพอะไร
ไม่ทราบค่ะ
นะครับถือ5ภาพนี้ไว้ที่หน้าอกของคุณครับ
โอ้โห อยากเป็นภาพเหลือเกิน
โอ้ยไอภาพหลอน
ผมมีที่เหลืออีก5ภาพ
ค่ะ
คุณลูกหมีจะเปลี่ยนกันไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยน ตอนนี้ผมอยากคุณลูกหมีเอาภาพเหล่านี้ผ่านตาผมนะครับ พร้อมดนตรี
ผ่านทีละใบหรือผ่านหมดเลยครับ
หมดเลยครับ
ฮึบ ฮึบเรียบร้อยครับ
อะไรผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วครับ
ตายไม่ทันมองเลย คุณลูกหมีมองคนเดียวนะครับภาพเหล่านี้อย่าให้ใครเห็นนะครับ หยิบภาพแรกขึ้นมาเลยครับจะเป็นภาพของคุณ อ้ำนี่เป็นภาพคุณอ้ำหนึ่งภาพ
เดี๋ยวนับก่อนครับไปดู นะฮะภาพแรกครับคุณอ้ำครับ
ภาพที่สอง ภาพคุณกบครับ หยิบขึ้นมาเลยครับ
คุณกบครับ เฮ้ย
ภาพที่สาม ภาพคุณปูครับ นะครับ ภาพต่อไปหยิบภาพคุณพิงกี้ขึ้นมาครับ
พิงกี้นี่ครับคนนี้ คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้าย เป็นภาพของคุณ กบครับ
โอ้โห เป็นไปได้ไง
ถูกไหมครับถูกหมดไหมครับ
ถูกครับ
ขอบคุณมากครับ คนพลังจิตนะครับในรูปอีกแบบหนึ่งนั้นก็คือการ พยากรณ์ล่วงหน้า คือทำทายไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ รายการชิงร้อยอีกเช่นกันนะครับในเทปเดียวกันด้วยนะครับ ผมส่งวัตถุอย่างหนึ่ง แพ็คเรียบร้อยนะครับ ให้พนักงานของโรงเรียนสอนวิทยากลฟิลิปนำไปส่งนะครับที่ไปรษณีย์จ่าหน้าถึงบริษัท Workpoint ห้ามเปิด ก่อนถึงวันถ่ายทำเป็นกล่องใหญ่ๆนะครับข้างในมีอะไรไม่มีใครรู้นอกจากผมเพียงคนเดียวแค่นั้น วัสดุนี้ไปถึงที่ Workpoint นะครับ บันทึกเทปไว้เลยนะครับตั้งแต่ไปรษณีย์รับจากมือไปรษณีย์นะครับ ให้เห็นกันจะๆเลย ในวันที่ออกอากาศจริงๆนะครับ แขกรับเชิญของผมก็คือคุณอนันดาใช่ไหมครับที่เป็นพระเอกใช่ไหมครับนะฮะเป็นพระเอกวัยรุ่นนะครับเขาก็เป็นแขกรับเชิญของผม มาถึงก็มายืนข้างๆผมก็บอกว่า คุณช่วยโทรศัพท์ไปหาใครก็ได้สักคนหนึ่ง นะครับ ถามเขาที่ว่าเขาจะเลือกไพ่เบอร์อะไร เขาก็โทรศัพท์ไปเลยนะครับ ไปหาแฟนเขาแฟนเขาก็บอกว่าเลือกไพ่เบอร์หนึ่งไม่รู้เบอร์อะไรนะครับเลือกมาเบอร์หนึ่ง นะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับในกล่องใบนี้ เท่งเป็นคนเปิด แกะออกมานะครับ แล้วก็มีไพ่สำรับหนึ่ง มีไพ่เพียงใบเดียวครับที่คว่ำอยู่ จะตรงกันหรือไม่ กับที่เขาเลือกทางโทรศัพท์ นะครับนี่คือ กลพลังจิตในรูปแบบการทำนายล่วงหน้า จากฟิลิปมายากลนะครับ จากโรงเรียนฟิลิปมาถึงนี่เลยนะครับถึงรายการชิงร้อยชิงล้านเวิร์กพอยต์นะครับ นี่วันที่เห็นชัดเจนนะครับได้รับวันที่8นะครับชัดเจนเลยนะครับกล่องนี้ยังไม่ได้แกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ห้ามเปิดจนถึงวันอัดรายการ คำทำนายนะครับ เขียนไว้ล่วงหน้าเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะครับ ผมจะไม่แกะเองผมไม่แตะต้องกล่องอันนี้นะครับในนี้จะมีซองอีกหนึ่งซองนะครับที่ใส่ไพ่ผมไว้อยู่นะครับแล้วก็ปิดสนิทด้วยนะครับ น้ำมันช่วยหยิบ
ครับผม
ซองนี้ให้ผมหน่อยครับ หยิบมาเลยครับ
ครับผม
ผมจะไม่ถือครับหยิบซองข้างในอีกซองนะครับ ครับในนี้นะครับจะเป็น คำทำนายของผมมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ นะครับแต่ตอนนี้ ผมอยากได้ดารารับเชิญหนึ่งท่าน
อนันดาเลย
อนันดาเลยมาอนันดามาอนันดาเชิญทางนี้ สว่าอนันดาคงจะเล่นไพ่เป็นนะครับไพ่ก็จะมีทั้งหมด52ใบใช่ไหมครับนะฮะใน52ใบนี้ก็ ถ้าสมมติให้คุณอนันดาเลือกเลขอะไรครับ
เลือกอะไรก็ได้ใช่
ไม่ต้องบอกผมนะฮะ
อ้าวยังไม่ได้เลือกเลย
ยังไม่ได้เลือกมันง่ายเกินไป ผมอยากให้คุณโทรศัพท์ไปหาเพื่อนคุณตอนเนี้ยใครก็ได้ ถามเขาที่ว่าไพ่52ใบเนี่ยเขาอยากได้เบอร์อะไร คุณลองโทรไปหาเพื่อนคุณเลยผู้ชมทั้งประเทศจะได้ยินคำพูดคำนี้ด้วย
กดโทรแล้วนะ
กดโทรแล้วนะครับ
ผิดเบอร์นี้ผมโดนเลยนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ เป๊ป
ค่ะ ฮัลโหลค่ะเอ้ย
เป๊ปอยู่ในรายการ ชิงร้อยชิงล้านครับพอดีเขา เล่นกลกันอยู่ฮะแล้วก็เขาจะให้จี๊ดช่วยเลือก ไพ่ใบหนึ่งฮะแล้วก็เบอร์อะไรก็ได้ดอกอะไรก็ได้
ใบเดียวเลือกแหม่ม
แหม่มอะไรครับ
แหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำ
เอาละขอบคุณมาก
โพธิ์ดำนะครับ
จะเปลี่ยนใจไหมครับ
จะเปลี่ยนใจก็ได้หรือจะย้ำ
จะเปลี่ยนใจไหมครับ
เปลี่ยนใจเปล่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เป็นสรุปว่าเป็นแหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำนะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วโทรหากันใหม่ครับ
ใครโทรว่า
คุณอนันดา อ๋อโอเคโอเคโอเค ว้าว ผมขอย้ำอีกครั้งครับว่า เพื่อนคุณเลือกเบอร์อะไรครับ
แฟน
อ๋อแฟน แฟนเลือกเบอร์อะไรครับไพ่เบอร์อะไรครับ
แหม่มโพธิ์ดำ
แหม่มโพธิ์ดำ ขอบคุณมากครับ
แค่นี้
แค่นี้จบ
จบละ
ผมจะค่อยๆแกะซองอันนี้
โอ้โหอย่าบอกว่าเป็นจริงนะ
ยืนตรงนี้ครับยืน
ตรงนี้เลยใช่ไหม โอ้นี่ไง
ไม่ใช่
กล้องเห็นชัดๆ ผมบอกว่า จะมีไพ่อยู่หนึ่งใบ ที่แตกต่างจากไพ่ใบอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วผมคว่ำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วส่งมาที่รายการ แมม โพดำ
โอ้โห
ยัง
นี่กับหนังผี
ผมจะหาไพ่ เบอร์ที่แตกต่าง เป็นไพ่ที่ผมได้คว่ำเอาไว้ มีใบเดียว เบอร์อะไรครับ
แหม่มโพธิ์ดำครับ
ผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูฟิลิปแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำนายเหตุการณ์ในอนาคตการหักงอวัตถุการเคลื่อนไหววัตถุทุกอย่าง เป็นการแสดงมายากล ผมไม่ใช่เป็นนักพลังจิตครับแต่ผมแสดงในรูปแบบของกลพลังจิตผมกำลังสวมบทบาทของนักพลังจิต แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะครับถ้าหากว่าใครคิดว่าตัวเองมีพลังจิตจริงๆคุณสามารถทำวัตถุเคลื่อนไหวได้หักงอวัตถุได้1 ล้านบาทเป็นของคุณทันทีเจมส์แรนดี้นะครับนักมายากล ของประเทศอเมริกายินดีที่จะมอบให้เลยไม่มีข้อแม้แต่ว่า เขาจะพิสูจน์ในสิ่งที่คุณแสดงก่อน มีนักพลังจิตปลอมหลายคนนะครับ ไปท้าทายนะครับอยู่เฉยๆหนังสือเปิดได้ เจมส์แรนดี้ไม่เป็นไรเงินอยู่นี่ คุณทำแบบนี้ใช่ไหมเขาก็พิสูจน์เลยว่านี่คุณทำแบบนี้ เพราะว่าเจมส์แรนดี้นี่เป็นนักมายากลพลังจิตด้วยเพราะฉะนั้นทุกรูปแบบเขาจะรู้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าเป็นนักพลังจิตจริงความร่ำรวยชื่อเสียงเกียรติยศเป็นของคุณในชีวิตผมยังหาไม่เจอเลยครับอาจจะมี หรือไม่ แต่ต้องเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่เด่นชัดก่อนถึงจะยอมรับแต่ตอนนี้ ยังไม่ปรากฏนะครับ1 ล้านเป็นของคุณนะครับจากเจมส์แรนดี้ มีนักมายากลคนหนึ่งนะครับชื่อยูริเกเลอร์เป็นนักมายากลแต่สถาปนาตัวเองเป็นนักพลังจิตนะครับโอ้อวดบารมีตัวเองเลยว่าเขานี่แหละคือนักพลังจิตหักงอวัตถุทุกอย่างเจมส์แรนดี้รู้แค่นี้เองนะครับ ท้าเลย คุณเล่นชุดไหนผมเล่นชุดนั้นนะครับ คู่นี้นะครับทะเลาะกันจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลครับอยู่เป็นเวลานานทีเดียวในที่สุด ยูริเกเลอร์ต้องยอมรับบอกว่าเขานี่แหละก็คือนักมายากลเองนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เรายังหานักพลังจิตไม่เจอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำได้จริงๆหรือรู้ที่ไหนส่งเบาะแสมาเลยนะครับ ว้าวถึงตอนที่แฟนคลับรายการชอบมาพากลชื่นชอบมากครับนะก็คือการเรียนมายากลนะครับทุกตอนที่ได้เรียนไปแล้วอย่าลืมนะครับต้องฝึกฝนฝึกฝนก่อนเสมอจึงนำไปโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก้าวแรกอย่าลืมนะครับต้องมั่นใจแล้วก็ไปแบบช้าๆไม่ต้องรีบนะครับวันนี้กลที่เราจะมาเรียนกันก็คือ กลเหรียญอีกเช่นเคยนะครับเตรียมกลเหรียญไว้1เหรียญพร้อมกับผ้าเช็ดหน้า1ผืนเตรียมไว้หรือยังครับอุปกรณ์ก็มีเพียง2ชิ้นนะครับ ถือเหรียญไว้แบบนี้1เหรียญนะครับพร้อมกับใช้ผ้าเช็ดหน้านะครับ ค่อยๆคลุมเหรียญนะครับ แล้วก็ใช้เวทมนต์นะครับนับ1 2 3เพียงนะครับ ว้าว เหรียญหายไป นะครับแล้วทีนี้มาดูนะครับช่วงเคล็ดลับนะครับเป็นไปได้อย่างไรนะครับจริงๆแล้วนะครับเหรียญก็อยู่ในกระเป๋าผมนะครับ นะฮะช่วงการแสดงผมก็จะทำแบบนี้ครับ นะครับถ้าเหรียญด้านข้างนะครับผมก็จะเอาผ้าเช็ดหน้า คลุมนะครับแต่ผมก็จะจับเอาไว้นะครับ แล้วก็ลากมานะครับค่อยๆลากมานะครับเห็นไหมครับพอมาถึงกระเป๋าผมก็หย่อนลงไปนะฮะแบบนี้ นะครับแล้วก็ใช้เวทมนต์เสกปิ้ง อีกครั้งครับผมจะทำให้ดูนะครับก็คือนำเสนอโดยการถือเหรียญไว้1เหรียญนะครับแล้วเราก็เอาผ้านะครับคลุม นะครับผ้าคลุมจับให้เรียบร้อยนะครับดึงเหรียญเข้ามานะครับ ดึงเหรียญเข้ามาที่กระเป๋าของเรานะครับหยอดเหรียญลงไปจึงเรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มใช้เวทมนต์เสก เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำกลเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ไปโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูสนุกสนานโดยที่เราไม่ต้องพกพาอะไรไปเลยนะครับผ้าเช็ดหน้ากับเหรียญแค่นั้นเองนะครับ และนี่ก็คือนะครับ การงอวัตถุนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับเป็นเรื่องของกลพลังจิตทั้งนั้นนะครับวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการต้านกฎธรรมชาตินะครับหลายสิ่งหลายรูปแบบนะครับท่านผู้ชมคงได้เรียนรู้แล้วเวลาเราไปดูกลก็สามารถรู้ว่าอ้าวแบบนี้เขาเล่นกลพลังจิตนะแบบนี้เขาเล่นกลทะลุทะลวงนะเป็นกลเวทีนะครับสำหรับตอนต่อไปนะครับเราจะได้รู้เกี่ยวกับ กฎกติกาของนักมายากล เป็นอย่างไรนะครับวันนี้ไปก่อนครับ